นี่ก็ดีใจละ
เลยโดนทำแล้ว
เดี๋ยว
ตื่นเต้นตื่นตา
ใหญ่เว้ย
ไปตัดโฟมแล้วมา
ไอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ผู้อาวุโสอ่ะ
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านตัวนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับผมสำหรับที่วันนี้ผมพานาๆทุกท่านเดินทางมาแคมปิ้งนะครับเข้าคืนกันหน้าที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับผมสำหรับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศน้ำแห้งขนาดครับสำหรับเขื่อนแม่กวงนะเวลาประเดี๋ยวนี้นะครับวันนี้ก็มาด้วยกันหลายท่านเลยนะมีตั้งแต่แตงเต้านะครับน้าโฟมนะครับผมอ้ายของผมแล้วก็มีน้านะครับจากลำพูนทั้งสองท่านนะครับก็คือน้าบอมกับพี่ฝ้ายนั่นเองนะตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของหาดเรือหรือว่าต้าเรือนั่นเองนะครับในช่วงก่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่มาเขื่อนแม่กวงนะท่านก็จะหันว่าน้ำนะครับมันจะอยู่ทรงประมาณบนนี่นะครับประมาณแถวๆนี้นะเดี๋ยวนี้ลงไปลุ่มนะครับน้ำลงไปนักขนาดเนาะและตัวผมเองก็กำลังเดินทางไปนะครับสำหรับหมายที่เราจะลงกับวันนี้น่าจะเป็นอุโมงค์3นะครับสำหรับจุดที่เราลงวันนี้นะบ่ฮู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ของป้อป่าตะโกมจะเป็นอย่างไรนะแต่อย่างเรานี่ก็มาเอาชีวิตรอดเป็นผู้ประสบภัยกันครับฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็ไปเริ่มเดินทางกันเลยครับผมไป
ลงก่อนอ่ะ อ๋อให้ลงก่อนเนาะ
ครับลงก่อน
นี่เลย
และตอนนี้นะครับทางไต่เปิ้ลก็ได้มาส่งลูกค้าแหมท่านหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับหน้าที่ไม้ลกเมียครับ ของไต่หนึ่งครับผมแน่นอนว่าผมเองก็อยากจะออกไปสำรวจนะครับตอนนี้เป็นหาดสวยงามขนาดครับนะแต่หมายที่เราจะเข้ากันนะน่าจะเป็นอุโมงค์นะครับน่าจะเข้าไปทางในบนนะตอนนี้เปิ้ลกำลังขนเข้าขนครัวกันอยู่ครับผมนะเปิ้ลจะมากันประมาณวันนึงนะครับผมสำหรับหาดตอนนี้ก็จะออกเป็นมะหินนะครับผมน้ำตรงใกล้ๆนี่ก็จะเป็นตะไคร่น้ำหน่อยนะครับ น้ำค่อนข้างจะใสครับสำหรับจุดตอนนี้นะ มันจะใสออกประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเข้าหมายของเรากันครับ หลังจากที่เรามาได้มาเมินครับตอนนี้น้ำลดลงนะขนาดเลยครับนะ สังเกตจากขอบข้างตอนนี้นะครับ นะฮะมันจะมีสีเขียวแล้วก็มีสีเป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับตรงนั้นน่ะก็คือ จุดที่น้ำลดนะครับ ตอนนี้น้ำลดลงขนาดเลยสำหรับเขื่อนแม่กวงนะฮะบอกหูเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เราใกล้ถึงหมายของเราแล้ว อยู่ตรงหน้านี้ครับหมายของเรานะ อุโมงค์3แกนตาผมมาค่อยมือนะครับตอนนี้ โดนเลยโดนเลย
พ่อหมาถ้าเกิดพี่เอาไปพี่อาจจะเอาไว้หลังรถน้องก็ได้น้องรถยนต์มาเนาะ
เจ้าแม่
ที่ของมันน้อยเนี่ย ได้กัน ดูฮะนะ ช่วงเวลาวิกฤตสำหรับ การที่เรามานั่งประกอบเต็นท์แล้วเรามีเชือกครับ สายเอ็นไทฟินช่วยได้จัดได้จัดได้ครับผมแม่มัดได้นะฮะ โอ้
เออจะเขามาอยู่แล้ว
เลยรับไอ้กล้อง
เนี่ย
เชือกได้อยู่จัดมาครับ
เฮ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
หลังจากที่เราใช้เวลากันรวมๆ2 ชั่วโมงครับในการทำเต็นท์และก็ทำที่พักของเรานะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ทำการจัดครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้ทำการจัดเต็นท์เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับชุดแรกที่ผมเอามานะครับในชุดนี้นะก็จะเป็นชุดใหญ่นะครับเป็นตะขอใหญ่เลยประมาณเบอร์7ถึงเบอร์8นะครับใช้เป็น เหยื่อนะครับแล้วก็ใส่ขนมปังนะครับรวมถึงไส้เดือนตัวนะในชุดใหญ่นี่นะครับมีทั้งหมด5กันนะครับผมสำหรับตัวรอกก็จะเป็นรอกเบอร์ใหญ่นะครับสายที่เราใช้กันในรอกเนี่ยก็จะเป็นสายเอ็นที่ได้รับการสนับสนุนมาจากสปอนเซอร์นะครับผมก็คือสายเอ็นไทฟินนั่นเองนะครับ จากฟินฟ็อกไทยแลนด์นะครับผมต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับที่สนับสนุนสายเอ็นมานะแล้วตัวนี้จะเป็นชุดน้อยครับ ตัวนี้คือ ชุดปลานิลนะครับตะขอประมาณ 0.5 นะครับสาย 15 ปอนด์นะครับ15 ปอนด์นี่ก็ถือว่ายังไงไปหน่อยอยู่นะครับ ใจตัวนี้ก็จะปั้นไปก้อนน้อยๆนะครับตะขอเดียวเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ และนี่ก็คือเต็นท์ของเฮาครับผมกองอำนวยการของโมจินะครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่แล้วต่างหลายเพศนะครับผม ก็คือตี้ของน้าโฟมนี่ นะก็คือจะเป็นการคอนเทนต์ไปเลยนะครับของน้าโฟมเนาะลายเพ่ก็จะเป็นของพี่ฝ้ายแล้วก็ไอ้บอมครับผม จะเป็นเต็นท์นี่เลยนะสำหรับเต็นท์ตัวใหญ่นี่นะครับทางไต่เปิ้ล ได้เอาไว้ฮื้อนะครับสำหรับหน้าตกปลาที่เปิ้ลจะมาเบ็ดนะสำหรับหมายไตหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของอ้าของผมนั่นเองนะครับ ของไอ้เล็กครับเต็นท์จะใหญ่หรือเปิ้ลหรือต้านน้อยฮะเขาต้องใจไว้ควรหลายอย่างนะส่วนหน้านะก็อยู่ตั้งได้ลายเพ่กันครับผมน้าโฟมอยู่ลายห้านครับนี่
ครับ
น้าโฟมวันนี้ซิงหลิวครับ
หลิวล้วนหลิวล้วน
หลิวล้วนเต็มระบบครับผมนี่ของตังไอ้บอมอยู่ด้านนี้ครับนี่
นี่ครับผม
มาฮะพร้อมลุยเบอร์ของตาพี่ฟ้าอยู่ลายเพ่ครับ พี่ฟ้าอยู่ใดนี่นะครับสำหรับนะเล่นเป็นสปิลนะครับของเขานี่จะเล่นเป็นหน้าดินกันนะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมตอนนี้เป็นตอนแรกก็สามารถเข้าไปดูตอนที่2ได้จาก EP 385 ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มลุ้นกันเลยครับผมกับทริป3วัน2คืนมาดูกันว่า สำหรับการเดินทางครั้งนี้ของโมชิ จะรอดตาปามตาเขียวหรือไม่นะครับผมไปรอลุ้นกันเลยครับไปเริ่มกันเลยโอ้ยังครับลืมบอกไปว่าเป็นไปตามคอนเซปต์ของช่องเฮาปลากินเป็นเรื่องแปลก
ปลาบะแดกเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม
ไปครับลุยกันเลย หมาน ใกล้ไปหน่อยเฮ้ย โอ้โหหวานกันเลย ไปเลยเฮงๆ โคตรตัว ได้อยู่มาแต่งเต้าช่วยกันตั้งเบสตั้งเบรกในลูก อันนี้เบรกแข็งได้ เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะพอดีไอ้ เล็กโดนแล้วครับไอ้เล็กเปิดขวางก่อนผมนะไปตะโฟมแล้วมา
ในป่าแล้ว เข้าไปในป่าน้อง
ไปหูจะเข้าป่าป่าหู
ใส่หวานใส่หวานต้อง ใส่หวานใส่หวาน ใส่หวานใส่หวาน ขอโทษขอโทษขอโทษได้หันละ
เออ มันรอผมมันรอผมน่าเสียดายน่าเสียดายเพราะว่ามันรอผมไงมันหันว่าผมกำลังขว้างเบสอยู่อ่ะมันก็เลยรอผมไง
เดือนละไว้ อันนี้ของเรา ของหนึ่งสองหัวของหนึ่งสองหางเองอ่ะ เสียละไว้
ไม่กินเลยไม่กินเลย
คือก่อนก็ไปถึงโอ้ยตามถึงเลย โอ้ยเนี่ยของจริง โอ้ยเนี่ย มาตัน อ้าว ลอก ตันเลย ดูขอตะขอขาดหรือเปล่า
บัตตันสักกำเข้ามานะ กินง่ามขนาดโอ้แค่นี้ก็ดีใจละ โดนปืดโอ้บัตตันสักกำเอ้ยอย่างน้อยเขาก็เสมอกันแล้วอ๋อแต่เจ้าคนรอบคนรอบ
เออนายรถไอ้กี่กับลูกเออเอาละเขาจะ
หลังจากเขานั่งเบรกกันมาประมาณ2 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2ก็ ลองเอากล้องใต้น้ำสำรวจดูครับปากกระจก นักขนาดครับ
เอเลี่ยนสปีชีส์
นะ จะเปิดให้นาดูนะครับตอนแรกเขานึกว่าเอ้ย มันจะมีป่าอย่างเข้ามาห้องนะครับ แต่ว่าเปิดมาถึงนะ ตอนนี้ครับโล่งเลยนะครับแล้วก็มีป่ากระจกนะครับว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาเต็มเลย สำหรับจุดที่เราอยู่นี่นะ ป่ากระจกเพียบเลยครับ จะมีไหนล่ะ มันเอาไว้นึกว่าจะมีปลานิลปลาสะโตกปลาอื่นๆเข้านะครับแปลว่ามันบะหมี่เลยนะ เป็นปลากระจกมาเลยนะนี่มาบนเราเนี่ยเป็นฝูงเลยครับดูดิ
โอ้โห
มาเป็นฝูงเป็นฝูงเลยครับนะ ปลากระจกล้วนๆเลยครับดู
คางดำเหรอกระจกคางดำ
กระจกคางดำครับอันนี้ก็หนึ่งใน alien species เหมือนกันนะเนี่ย ปลากระจกก็เนาะ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราบ่ได้นิ่งดูดายในจังหวะนี้นะครับยังมีหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่นะ คือน้าโฟมนะครับ น้าโฟม ก็เป็นหน่วยเก็บกู้นะฮะดู ครับผมน้าโฟมเก็บกู้มาได้ขนาดนี้แล้วนะ <laughs> เอามาทอดเมื่อคืนครับ หน่วยเก็บกู้ครับน้าโฟมนั่นเองนะนี่ฮะ สุดมากครับสุดมากตอนนี้ก็ลมแห้งครับ สำหรับหน้าดินเราแหมประมาณสัก1 ชั่วโมงฮะเราก็จะได้เปลี่ยนอาหารเหยื่อที่2กันแล้วนะ ส่วนแตงเต้าก็นอนพักผ่อนปุ๊กลุกอยู่ปุ้นครับ เป็นบรรยากาศที่ดีฮะ สวัสดีแม่กวงฉันมาแล้วฉันรอปลานินเบอร์อยู่นะ เอ้ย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 อะไรวะโฟมโฟมโดนอะไรวะโฟม
โอ้โหน้อยน้อย
เนี่ยอย่าทำเป็นเล่นไป
เดี๋ยว
ปลาหลิมครับโอ้ยสะโดน้อย
เอาโฟมเอาโฟม
อะไรอ่ะ แปลกนะ โดน้อย ชะโดน้อย
เอาโฟม
แม่นแล้วลูกสะโด
เฮ้ย
ลูกสะโดน้อย
โอ้ได้กินหมดแล้วน่ะ
เดือนเหรอ
ตึกเหลือน
เอา มาแล้วครับ คนแรกเลย
เนี่ยปากแปลกได้วะเนี่ย
ปลาแปลก
เอ๊ะได้กินลูกปลาแล้ว
ชะโดน้อย
โดน้อยไอ้ยะโอ้โหโฟมกีมันเนี่ยโฟมเด้อ
โอ้
กิมมี ในกล่องนะครับ
กีมเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอานะหากีมให้โฟมก่อนเจอแล้วโฟม
ครับเอาอะไรดีเอากีนอย่างเดียวนะ
กินอย่างเดียวเนาะ
กีนอย่างเดียวอะ
กินอย่างเดียว อ้าวโอ้โหคลื่นน้ำ คลื่นน้ำคลื่นลมแรงได้ใจจริงๆ
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
โอ้แม่โอ้โหถึงแม่
น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย
เร็ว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 
น้อยเร็วอุ้ยเดี๋ยว
มีอยู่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 ใส่ใส่
ยัง บอกมันดึง
โอ้โดนไปทักป่าเลย
โดนไหม
กินเบาเนี่ย
ปากก้าแน่นอน
บะหมี่แล้วก็ป่ะ
มี
มีตัวเป็นไงเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อน้อย
มี นะ
น้อย
มีอยู่
ตก
มันคือ
อุ้ยอุ้ย
ตัว
ฮะ
อะไรมันคืออะไร
อุ้ย
ตกเตะ
ปลาสโต้
ปลาสโต๊ก
มาแล้วเว้ย
โอ้ ไอ้สะโพกยักษ์เหรอ
สำหรับช่วงน้ำลด สำหรับเคยไม่โกงช่วงนี้ ดูครับโอ้ signature เคยไม่โกงเลยนะ ปลาสะโตก หรือว่าอย่างปลาฮ้อเนี่ยหมอช้างเหยียบมันก่อน ใส่งามๆครับตัวนี้ใหญ่มาก เฮ้ยเลยเนาะ
หน้าดินเขาแตกแล้ว
ถ้าเดียวแตกเลยโอ้ โหดีใจ
ไปคิงเขาไปคิงเขา
เอ๊ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เปลี่ยนตัวนอกนี้ดีกว่า
เด็กดื้อเด็กดื้อ
ฮะ ก้างกับผม
วัดกันกับคิดมาแล้วคือนาทีนะ
กินแล้วกินแล้ว
กันเดิมเลยเว้ย
เดี๋ยว
มันจะแพ้เนอะ
เนี่ยกันเดิมครับ
แม่นะครับ
แมน
เอากำ
โต๊ะขนมใจนี่ กินแล้วเอ้า
โอ้โห
นี่ใหญ่เว้ย
เบรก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 
นี่อันนี้ใหญ่
นี่ ปักแค่ละ ไม่ได้ปักเนี่ย นี่ครับยาดิ นิน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
อุ้ยห้ลุดพอดี
ย รุดพอดี โอ้ย โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยหลุดพอดี
รุดพอดี โอ้ย
กับเพื่อนเหรอ
แม่นใหญ่มาก
ดู เพียนใส่งามครับ สุดยอด มันปะน้องห้องป่าปี้ให้เจอคนเดียวห้องมาต้องพี่ต้องน้องครับ การเดิม
ใส่ยัง
การเดิม การเดียวเลย
กันเดียวเลยเนาะกันแดงอะ
ตัดต่อ ไม่ต้องมาครับไซส์เดิม
อ๋อ
โตก เต็มปากด้วย
อ๋อไส้เดือน
ไส้เดือนครับ
ไส้เดือน ไส้งามเลย
ไซส์งามครับสโต๊กสองแล้วครับผม
อาใจอาหารนะ ไม่ฝนมันตก
ได้อยู่กันเดียวไอ้งอก
แต่เจ้าหัวเนี้ย
นอนจะนอนรับนะ
พริกกันซ้ายตามไฟแดง
ช่วงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันโจฮะ
แล้วมัน
มันโจดังไง
กันค่ะบอ
สายมันโจดังเหรอ
อันนั้นก็โดนอันนี้ก็โดนแล้วอย่าเอาได้ดิ
เออ ไอ้บอกไปนั่ง
ผมนั่งช่วยไหม
ผมมาพอกันแรกครับด้วย
อูเธอมาคิดไม่หากันแล้วน่ะมันแวบแบบนี้
นิกผมตอบว่านะตะกี้กันแรกเอ้ยไม่ต้องเถอะผมรอก่อน
แวบไปแวบมานั่นน่ะ
ได้ลุ้นเข้าไปนะ มันกินกำสองเลยทำต่อเลยปล่อยไปก่อนผมบันทึกละ
ดูมุมเฮ้ย ไก่เข้าไก่เข้าบรรโจ ซอยบางๆก่อน
เปลี่ยน
เฮ้ยลืมมาซอยได้ครับอ๋อเอาไฟนี่เนาะ ไอ้ซอยบางๆแล้วออกมาเนี่ยไว้ให้อย่าง ไม่มักไป
เอาเลยโดนทำแล้ว
โอ้
โอ้ยวิ่ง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  ถ้าไม่ใช่ตะเพียนก็ปลานั่นน่ะแหละ
สโต๊กจ้า
วิ่งวิ่ง
ต้องตัก ลากมาขึ้นไหม ลากมาขึ้นไหม
วิ่ง
ต้องใส่ไหมเอา
วิ่งไหน
ปลาลิมปลาลิมเจ้าตักไอ้วันนี้ตักมันพ่อ
ครับผม
ตะเพียนตะเพียน
เย็น
ลูกใหญ่
ยังอ่ะ
ตะเพียน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับมันตักป่ามันแน่นอนนี่กะ ตักป่ามันแน่นอนนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับผม ตะเพียนไส้งามๆในช่วงแรงครับผม ก็อย่างที่บอกนะไปตอนเมื่อเช้านะครับไอไปแนะนำมาครับดูเม็ดโฟมผมน้อยค่ะนะครับตะขอประมาณ 0.3 เนาะ
มาแล้วกัน
เป็นตะเพียนไส้งามๆครับผม ได้แหม่มตวงแล้วหมานปะน้องของปะปี้ให้ถึงเดียวของมันตะปี้ถึงน้องครับผม เอาละตอนนี้กำลังเปลี่ยนคันใหญ่อยู่ครับ
เป็นกันนอก
เขาว่าเอาเนี่ยพี่เขาว่า นี่ลุ่มน้ำละ เป็นอันนี้แต่
มาก่อนตัวเขาได้
ครับแม่เนี่ย
ต้มได้อ่ะ
นี่เหรอ เรื่องหาอื่นไป
ขอต้อนรับนาทุกท่านเข้าสู่ช่วงยามเย็นครับของค่ำคืนแรกสำหรับในที่วันแรกนี่นะครับ
ปิ้งมันนะผมปิ้งเนี้ย
ก็ถือว่ายังม่วนอยู่นะครับนะก็ยังมีปอป่าตะโกมเข้ามาให้เราได้เบ็ดได้
ต้องไฟลุก คุบอยากตีปิ้งไง สามชั้นสไลด์ฮะ
ลุ้นกันนะครับผมของตางอ้ายผมเนี่ยก็โดนไปเตื้อแรกเมื่อตอนเช้าเนาะของผมก็โดนเมื่อตอนแรงนะครับจะเป็น
โอ้
ปลาจำพวกตะเพียนแล้วก็ปลาสตูบนะครับหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนั่นเองนะวันนี้พายุยังมาเข้านะแต่ผมรู้เหมือนกันว่ามันพูกนะครับจะออกมาเป็นสภาพไหนตอนนี้น้าโฟมนะครับก็เป็นเชฟ ผู้ดูแลกับข้าวในวันนี้นะก็มีทั้งกินย่าง
ผมคนเดียวบัดได้พี่หญิงก่อน
<laughs> มีจีนย่างมีตำส้มนะครับมีข้าวแล้วก็
ไก่
ไก่
ไก่ต้มน้ำปลา
มีไก่แหมอันนึงนะครับผมเพื่อเอาไว้เจ้าตีเจ้าตาตัวนะในที่นี้ต้องขอบคุณแตงเต้านะครับแตงเต้าบอกค่อยออกกล้องตัวใดครับช่วงนี้แตงเต้าก็บอกว่าอยากจะลงบรรทุกเอานะครับสำหรับของตังนะบอมที่ฝ้ายเขานะครับอยู่ด้านนี้ครับสำหรับทริปวันแรก
แม่น
ไปได้ครับวันแรกนี่
สูงมาหน่อย
พอตื่นเต้นดีครับแล้วก็ท้าทายดีเพราะว่าเป็นการออกเขื่อนครั้งแรก
ว่าตะกี้ของ เนี่ย ไฟมันแบบอันนี้นะ
ออกเครื่องครั้งแรก
ตื่นเต้นตื่นตาดีครับบรรยากาศอะไรอย่างครับ
นั่นนะ น้ำที่แน่ๆน้ำลดบ่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้น้อยน้อยน้อย
ผมเหมือนกันว่าวันพุธเนี่ยจะเป็นสภาพไหนแต่วันแรกนี่
น้อยได้เลยเตรียมหน่อยนะ
ใช่ครับ
ถือว่าสนุกสนานครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับแล้วเราก็จะไปร่วมลุ้นกันนะครับผมในส่วนถึงช่วงเมื่อคืนนะฮะ
เดี๋ยวไปหา
เชิญคุณ
ชมเดฟ
ผมดิ้ม มาครับถึงเวลากินข้าวกันแล้วครับน้องๆได้ครับแจ้งดีเอาเลยครับมา
แจ้งบี
ใคร
กินเลย
เปิดก่อนใครเปิดก่อนไอ้
ใคร
เปิดก่อนเลยไอ้เท่าสุดจัดเลยครับผม
อะไรคนคำนี่ผู้อาวุโสอีกอ่ะ
ผู้อาวุโส
สวกันเนาะผู้
ผู้อาวุโส
เออ
สูงอายุสูงวัยอ่ะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาอย่างดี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 
อย่างแรกเลยมั้งก่อน
เอานี่ก่อน
อย่างแรกเลย
จะจิ้มนี่ก่อน
เอาด้วย เดี๋ยวกินย่างก่อนละเอ้ย
แล้ว ใส่นี่ปุ๊บ
กดตัวครับต้องกดตัว
ก็เตยก็
ต้องกดขี้อันขี้เงี้ยตัว
นี่ระดับผู้อาวุโสกินก่อนแล้วนะครับตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนครับนะ มาเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับในช่วงค่ำคืนนี้
ไอ้ที่
โดนไหม
ปลายังมาหู้ โดนเหรอโดนเหรอ
เดี๋ยวเฮ้ยพี่ไปสวิงเดี๋ยว
เฮ้ยมีตัว ปลาดุกปลากดโอ้
เดี๋ยว
แล้ว
อันนี้กดข้างไหมเนาะ
โอ้พี่เข้า
กดเหลืองกดเหลือง
คนเหลืองโอ้ไซส์สุดยอดเลยอ่ะเฮ้เลย โอ้ตอนนี้พี่ฝ้ายแตกแล้วครับ
แต่เมื่อคืน
แตกเมื่อคืน
เขื่อนครั้งแรก
แตกครั้งแรกแตกเมื่อคืนครับ
วัด
หลังจากกินข้าวเสร็จน้าโฟมก็จะชวนผมมาซาะปลาบูกัน ตอนนี้คือน้ำลงบวยขนาดครับนั่นฮะ บ่คือเลยว่ามันจะบวยขนาดนี้ ตอนนี้กำลังมาซอบปลาบูกันโอ้มันจะมีก่อนนะ เมื่อเขาจะอาบน้ำขี้ไข่คู่ได้แต่เนี่ย โฟมกำลังจะปาไป ซอบปลาบู หัวจะมีก่อน เมื่อคืนอาจจะบอกค่อยหานตัวใดนะครับ กล้องมันบอกค่อยสู้ไฟเฮ้ยสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้กัน ในการล่อปลาบูที่นี่ก็คือไส้เดือน
ตกหลุนตกหลุน
ตึกเลินตึกเลิน
ละเนี่ยแต่นี่เพราะว่าน่าจะมี
น่าจะมี
ไอ้น้องลองส่งแต่เขาเดี๋ยวผม
ระวังตัวเด้อ ตอนนี้นะเราเติมมาจนถึงบะหินก้อนหลวงแล้วนะคือไก่มากครับ โคตรไก่ เดี๋ยวนี้เขาเติมมาไก่ขนาดครับ เฮ้ยไปยัง เติมมาไก่ขนาดนัก
จะตกหน่อยกะ
โอ้โหเนอะ กำลังตัวซอบปลาบูไปเจอเลยครับนะ มาเจอปลาบูปลาแบงเลย มาเจอเลยครับแล้วก็เติมมาไก่ขนาดนี้จะถึงเขตสุดของขอบห้วยนี่แล้วครับ ระหว่างทางเตียวก็เป็นอย่างที่ลำบาก
ต้นน้ำมัน
ต้นน้ำเป็นช่วงน้ำเป็นที่นะน้ำลงนะผมเนาะ เดินทางมาถึงกันแล้วครับ โอ้กว่าจะถึงที่พัก อีขนาด โคตรไกลเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเองนั้นก็ต้องขอ ลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับค่ำคืนแรกของเรานะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเขาก็จะไปทำการอาบน้ำนะครับแล้วก็จะเข้ารับพักผ่อนกันนะครับผมสำหรับชุดเบสนี่เขาก็จะตีแฮมหนึ่งไม้แล้วก็จะรอจนถึงวันพุธนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมมาจนถึงตอนสุดท้ายนี่นะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับนะ แล้วเราไปเจอกันในตอนที่2ครับ ไว้เจอกันวันพุธครับ
Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong.
The world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.